Seen the time. คนทารับมาแล้วก็ต้องทำตามทำแบบนี้ครับ <don> ลุกลีลุกลนเร่งรัดรีบร้อน <I 'm S 2> เพราะรับเขามาแล้วอ่ะถ้าไม่รีบทำฝั่ <I 'm S 2> งนู้นเขาก็พวงติงเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำว่ารับตังกูมาแล้วอ่ะ <But then S 1> ไอ้นี่ก็รีบเร่ง <the road. S 1> ผมว่าเรื่องนี้ มันน่าจะเกี่ยวกับพ่อนายกครับไม่ใช่ในายกเองเพราะว่าหลังจากเมื่อวานนี้ที่เราบุกไปที่รัฐสภาหลา,หลายประเทศได้ติดต่อมายังหลายหลายคนว่าหลายหลายคนที่อยู่ต่างประเทศนั้น <All S 1> เขาได้ดูพวกเราอยู่ <good> แล้วเขาก็ชื่นชม <Your everybody. S 1> พี่น้องที่อยู่ที่นี่ <Your everybody. S 1> และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ ร่วมใจกันช่วยเชียร์และร่วมใจกันมาพร้อมๆกับโ่ไล่นาย,ยกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าอุงอิงครับพอดนแสดงให้่ายมีอำนาจได้เห็นพวกเราอย่างชัดเจนที่ผู้มีอำนาจสบป,ประมาทว่าม็บนาำหมากบ้างม็บขี้หมาบ้าง น้ำหมากและขี้หมาอยู่กลางแดดไม่ละลายก็แล้วกันนะเวย้ยเมื่อวานนี้ทุกคนบอกว่าร้อนมากแดดจัดจ้านี่หน้าก็ดำพี่น้องก็หน้าดำาครืเพียดแต่ดำอย่างเรามันมีสเสน่ห์เวย้ยดำให้ควายตรงข้ามเข้มขขังเวย้ยแดดร้อนแค่ไหนเรายังเย็นได้ แต่แดดร้อนข้างนอกข้างในเมื่อวานนี้เย็นฉ่ำพี่น้องครับใจมันเย็นหนาวหนาวร้อนร้อนเลยยิ่งกว่าเราไปไหนไหนในการต่อต้านคาสิโนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกหมู่ยเราไม่เอากันทั้งนั้นแล้ครับพระสองฆ์องค์กเจ้าและใครต่อใครมีแต่พ่อนายกอุ้งอิงเนี่ยครับจะเอาท่าเดียวเลยก่อนหน้านี้ก็ขู่พักร่วมรัฐบาล บอกว่าถ้าไม่ยกมือสนับสนุนขับออกไปเลยจริงเท็จแค่ไหนเป็นข่าวหลังจากนั้นพอพี่น้องประชาชนส่งเสียงโห่รอ้งกันทั้งประเทศทำท่าไม่ไว้วางใจแล้วเสียงในสภาของรัฐบาลพักร่วมต่างๆทำท่าจะไม่ยกมือให้แล้วก็เลยเกิดการกลัวขึ้นมาครับพี่น้องเมื่อวานทววาะวอนวัะ แรกเข้าไปกลัวไม่ผ่านพอไม่ผ่านปับ๊บเสียงไม่พอทำอย่างไรครับไม่ลาออกก็ต้องยุบสภานี่แหละครับเป็นชัยชนะของประชาชนที่กูร้องตะโกนไปบอกว่าไม่เอาคาสิโนไงครับนี่เป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนแต่ว่าพี่น้องครับไอ้นั่นมันถอยนะครับไม่ใช่ถอนถ้าถอน มันเอาออกไปยกออกไปยัตตินี้จะไม่เกิดขึ้นอีกสำหรับรัฐบาลชุดนี้ถ้าไม่เอามาใหม่ถอยไม่ใช่ถอนดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับคำว่าถอยแต่ยังไม่ถอนนี่มันเอามาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าสภายังไม่ปิดแต่นี่พอสภาปิดวันนี้เปิดกรกฎาวันที่สาม เพลิเวันที่สามปั๊บเปิดปุ๊บมันเอาเข้าเลยและมันออกวาระหนึ่งสองสามไปเลยก็ได้ครับพี่น้องครับไอ้พวกนี้มันชอบลักหลับนีราโทษกรรมสุดทอยมันก็ลักหลับมาแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องรู้ทันจึงตะโกนขับไล่ยิ่งลักไปไหนไม่รู้แล้วเวลานี้นี่มาจะลักหลับขาสิโนไอ้นั่นสุดทอยช่วยพ่ออย่างเดียวนะตอนนั้นช่วยพี่ แต่นี่คาสินโนทําท่าจะช่วยพ่อแต่ทาลายประเทศชาติครับพี่น้องครับก็ทุกคนบอกมาแล้วนี่ในหลวงรัชการที่ห้าในหลวงรัชการที่เก้าท่านมีพระบรมราโชวาทท่านมีราชหัตบอกไว้อย่างชัดเจนอย่างที่คุณจตุพรออกมาบอกกับพี่น้องราชบัณฑิตาศาสนาทุกาศาสนาพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหลา่า แดืุลาหลายหลายรุ่นแล้วอีกพี่น้องตั้งมากมายเขาไม่เอาคาสิโนโรครับดังนั้นเมื่อวานถ้าเกิดสมมุติว่าพักเพื่อไทยดันทุรังเข้าไปเผลอๆทักษิณจินวัตรป่านนี้จมดินเลยครับพี่น้องอยังไงถอยครับถอยไปก่อนพอถอยไปแล้วทำยังไงครับไอ้ที่รับตังไปแล้วเนี่ยอาจจะไปคุยกันได้ ว่าเฮ้ยนี่มันถอยนะยังไม่ถอนอย่าสวนกระแสพี่น้องประชาชนเลยนูมึงดูยายแก่เกที่อยู่หน้าสภาดิเมื่อวานมันยังไม่ถอยเลยกูขอถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนครับเห็นไหมหลังจากนั้นมีสอสอขวายรัฐบาลนี่แหละครับออกมาพูดในสภาบอกว่าไม่สนับสนุนคาสิโนเห็นไหมครับแต่หัวหน้าพักบอกเอ้ยนั่นมันปเป็นส่วนตัว ส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเด็กวายจินใช่ไหมรุ่นคราวเดียวกับนายกรัฐมนตรีมันยังคิดถูกเลยว่าคาสินโนไม่ดีลูกของนายเนวินที่ชอบไหมครับถ้าเขาพูดจากใจพูดจากความเป็นจริงผมชื่นชม,มานายคนนี้ว่าชื่อชัยชนกใช่ไหมครับใครจะชอบการพนันก็ชอบสะครับในประเทศไทยในคนชอบผมว่ามาก แต่จะให้ประเทศไทยมาแปดเปื้อนสิ่งดำดำสิ่งชั่วร้ายเราไม่เอาครับแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองเป็นขวานทองมึงเจ้าที่ตะกัวมาติดไว้เหรอครับประเทศไทยมันเป็นขวานทองใครไปใครมานับถือพระพุทธศาสนาเกิดแก่เจ็บตายมึงไม่รู้หรือไอ้บ้า รวยก็รวยเงินทองก็เยอะแยะมึงจะเอาเงินไปไหนนักหนาวะฮะตะก,กูลเนี้ยรู้ไหมว่าพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเขาสอนว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเกิดขึ้นมาตั้งอยู่และก็ดับไปเกิดแกเจ็บตายทุกอย่างมีการแปลเปลี่ยนไปทั้งหมดไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนสุดท้ายก็ตายครับ ไม่ว่าคุณจะจนยังไงสุดท้ายก็ตายครับคนเราไม่เลือกเกิดกันไม่ได้หรอกครับองค์อิงไม่รู้ว่ามีกรรมหรือมีบุญที่เกิดเป็นลูกทักษิณชินวัตรบางคนบอกว่านี่กรรมบันดาลให้มันมาเกิดเป็นลูกทักษิณเพราะพ่อใช้งานมันไงคนเราเวลาเกิดเลือกเกิดกันไม่ได้ครับแต่คนเราเลือกที่จะทำความดีได้ครับ ผมคนหนึ่งที่เคยร่วมสู้ข้างแต่ก่อนนี้อยู่ตรงข้างกับพี่น้องต้องขอชื่นชมพี่น้องที่พี่น้องสายตายาวไกลมากกว่าผมที่ว่าเห็นว่าตระกูลนี้มันสร้างความพิบัติให้กับประเทศไทยครับแต่ผมสู้ด้วยหลักการประชาธิปไตยอะไรที่ไม่ถูกต้องผมฝางไม่ว่านั่นจะเป็นใครหน้าไหนครับพี่น้องครับเรายืนหยัดบนความถูกต้องความจริงครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงจะชนะทุกสิ่งพี่น้องจำผมไว้แล้ววันนี้เราต่อสู้กับความเป็นจริงเราไม่ได้ต่อสู้กับความตายแต่เราต่อสู้กับความเป็นจริงเพื่อให้กับลูกหลานของเราในอนาคตหลายคนทัวโลกโทวมาบอกว่าดีแล้วต่างชาติที่คนไทยไปอยู่ต่างชาติต่างประเทศ เขาโทรมาให้กำลังใจเหนื้ออีสานกลางใต้ตั้งเวทีโหให้กับรัฐบาลต้านคาสิโนโมเมื่อวานนี้ดังนั้นมันจึงถอยไงครับพี่น้องถอยไปก่อนแต่เราต้องยืนหยัดสู้อยู่อย่างนี้ครับหลายๆคนที่อยู่ทางบ้านสรงคามาบอกฝากบอกกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยว่าบางทีเขาอยากจะมาเมื่อวานนี้แต่ด้วยเหตุปัจจัยหลายหลายอย่างดูลูกบ้าง รัฐบาลไอ้บ้านนี่เป็นนายกรัฐมนตรีทําให้ตนลงมากขึ้นบ้างจึงมาไม่ได้แต่ก็เชียร์อยู่ทางบ้านตบมือให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและไม่ได้มาด้วยครับแต่เขาบอกว่ายังมีเวลาที่เราจะต้องต่อสู้เพราะสิ่งนี้มันยังอยู่ในสภาจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อยู่ที่พวกเราจะนัดกันไปที่หน้ารัฐภากันอีกครั้งนะครับพี่ แล้วค่อยดูกันนะครับระหว่างอุ้งอิงกับคาสิโนไหนจะไปก่อนกันหรือมันจะไปพร้อมๆกันครับหลายๆคนในรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยพวกค้านี่จะข้านทำไมนักหนาวะก็ห้เขาทดลองใช้ลองทำมันก่อนที่ทำให้ดีค่อยเลิกไอ้บ้ามึงไม่รู้่ที่มึงเอาอุ้งอิงมาทดลองเป็นนายกรัฐมนตรีทำชาติสิบหายไปถึงไหนอะ นี่แค่ลองเอาอุ้งอิงเป็นนายกอะ่ะบ้านเมืองก็เจ๊งระเนระนาดตึกถลม่มแผ่นดินไหวสร้างความชิบหายอะไรนักหนาเพราะมึงมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นี่เลยครับที่พักเพื่อไทยทดลองเอาอุ้งอิงเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นไงล่ะครับวันนี้เสียหายไหมเอาออกได้ไหม ต้องให้พวกผมพี่น้องที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมาตะโกนดา่าทุกวันอย่างเงี้ยมันชื่นใจพวกมึงแล้วหรือแลวไอคาสิโนโพี่น้องที่รักทั้งหลายมันไม่ใช่ทำแลวมันเลิกทำวันนี้เลิกพรุ่งนี้นะมันต้องขอสัมปทานกันเป็นปีๆมันไม่ใช่ขอวันนี้ให้ลองทำก่อนถ้ามีคนมาเล่นและา้างความเสียหายกูยกเลิกไม่ได้ครับมันต้องทำอย่างน้อยสามสิบปี ในหนึ่งปีก็สร้างความบันเลยให้กับประเทศไทยไม่รู้จักจบจ,<า>กจักสิ้นแล้วครับพี่น้องและนานาชาตัวโลกเวลาเขามาเล่นการพนันเขาไม่เที่ยวถ้าคนที่เขามาเที่ยวเขาไม่เล่นการพนันครับนอกเสียจากว่าบ้านนั้นเล่นกันทั้งครอบครัวและก็ไปกันหูดำตาําฉิกก็เล่นกันในนั้นแหละครับนายกอยุ้งยิงมาบอกกับพี่น้องว่าเอาอะไรไม่เป็นไรเมื่อไรก็ เข้าไปได้ตอนนี้อยู่ในช่วงที่จะต้องไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านให้เขาเข้าใจกันก่อนแล้วหลังจากนี้เมื่อเปิดสภา,าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องครับต่อยร้อยอุ้งอินกับรอยทักษิณไปบอกพี่น้องประชาชนผมเชื่อมั่นว่าคนต่อเลสตบาบัตซ์ไม่มีคนไหนในประเทศไทยเชื่อควังเขาเหล่านี้ครับ อีแค่ไปยืนปลาใยก่อนเลือกตั้งจะบอกว่าให้ทำนั่นทำนี่ทำโน่นเคยทำมั่งไหมครับพี่น้องครับเคยทำให้พี่น้องเห็นมั่งไหมไม่มีแต่ไอเรื่องดีๆมันไม่ทำมันจะทำแต่เรื่องชั่วๆไงครับดูหน้าหนูไวส้สิหนูจะไม่จับมือกับพวกรัฐะลานหนูจะไม่ทำนั่นหนูจะไม่ทำนี่ไอ้อับเร่แต่สุดท้ายก็ทำตรงกันข้ามกันหมด แล้ววันนี้จะไปบอกกับพี่น้องประชาชนอธิบายเรื่องคาสิโนว่ามันไม่มีคาสิโนก็คือบ่อนแต่นี่มันเป็นคอมเพล็กซ์ไอ้บ้าถ้าจะทำคอมเพล็กซ์ก็ไปทำที่มันไม่ต้องใช้กฎหมายรับรองหรอกพอรบรโรงเรมก็มีอยู่แล้วโรงละครก็มีอยู่แล้วจะทำสวนสนุกตรงไหนก็มีอยู่แล้วมึงจะมาเขียนจดกฎหมายใหม่ทำไมวะ คาสิโนจะมีห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะก,กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามมันก็คือบอนการพนันครับพี่น้องบอนการพนันก็บ,นบอนการพนันจะไปสอดแทรกตรงไหนจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็บอนการพนัน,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 นทำลายชาติครับท่านอาจารย์ปัญญาน,านัน,นพลินกนันทพิกขวัก่กนผมก็เอาสาธุธรรมมาอ่านให้ท่านฟังแล้วว่าผีไร้ทำลายชาติ ถ้ารัฐบาลใดๆหรือประเทศใดสนับสนุนให้ประชาชนเล่นการพนันไม่ว่าประเทศใดจะนำความบิบัติและความเสื่อมเสียมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยชาตินั้นครับพระสง์งนะเจ้าบอกว่าอย่างนี้ตลอดเวลาแต่พวกบ้านี้ไม่ฟังครับจะไม่ฟังยังไงครับสงกลางปีที่แล้วตอนเป็นประธานซอบ power มีคนก็บอกว่า มันไปทำข้อตกลงเรื่องบ่อนคาสิโนในประเทศไทยแล้วไม่รู้รับตังมาหรือเปล่าครับพี่น้องครับคนท่รับมาแล้วก็ต้องทำตามทำแบบนี้ครับลุกลี้ลุกลนเร่งรัดรีบร้บรอนเพราะรับเขามาแล้วอะถ้าไม่รีบทําฝั่งนู้นเขาก็ทวงติงเฮ้ยทำไมมึงไม่ทำว่ารับตังกูมาแล้วอะไอ้นี้ก็รีบเร่งผมว่าเรื่องนี้ มันน่าจะเกี่ยวกับพ่อนายกครับไม่ใช่ในายกเองไม่ใช่ในายกเองนายกวเองเป็นผู้ตกลงแต่บอนคาสิโนน่าจะทักชินชินวัตรเป็นคนไปตกลงครับเพราะก่อนหน้านี้ผ่านคอรมอเสร็จอุ้งอิงก็บอกไม่รีบหรอกเราไม่รีบไปให้สัมภาษณ์ที่ต่างจังหวัดแต่ในสภาวัน ที่สามวันนั้นพี่น้องเห็นไหมที่เราไปกันวันแรกไอ้บ้าลูกสมุนในายใหญ่ของเขาก็พยายามดันทุรังให้เอาวาระเร่งด่วนเรื่องคาสิโนโมาไว้เป็นยัตติวาระแรกอันดับหนึ่งครับก่อนใครเพื่อนครับนี่แสดงว่าองค์อิงนายกไม่รู้เรื่องแต่พ่ออยู่เบื้องหลังให้ทำแบบนี้ครับแล้วเป็นไงล่ะครับวันนี้ สิ่งที่เขาเลื่อนต้องตบมือให้ตัวเองนะครับที่ยอมไปนั่งหน้าดำค่ำเครียดตากแดดให้เขาเห็นเมื่อวานนี้ครับต้องตบมือให้ตัวเองว่าเราก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันเขาบอกว่าเรามบคนแก่มบน้ำหมากมบขี้หมาอะไรก็ไม่ต้องไปใส่ใจอยู่ที่ใจที่เราจะทำความดีครับพี่น้องตราบใดที่เราจะเดินไปกับความเป็นจริง สิ่งนั้นคือความดีทําเพื่อพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าได้บุญได้กุศลและได้รับชัยชนะในที่สุดประเทศไทยมีสิ่งสวยงามเหลือเกินมากมายครับที่นานาชาติตัวโลกจะมาเที่ยวจะมาเชยชมอย่างน้อยถึงแม้เราจะแก่แต่เรายิ้มเก่งครับคนไทยแค่ยิ้มรับถึงแก่แค่ไหนก็สวยไม่ใคร ดูผมยิ้มดีครับหน้าตาดีไหมจะน่าดูยังไงถ้าเรายิ้มมันรรื่นครับดังนั้นนา,นานาชาติทั่วโลกเขาให้การยอมรับการยิ้มของคนไทยเนี่ยครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่เขาลือไปทั่วโลกและเขาอยากจะมาเมืองไทยไ้อุง้งอิงกับพ่อพยายามทำบอลการบาน,านันให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์และเชิญคนทั่วโลกมาที่นี่ไอบ้บา นั่นมันซบเซาต่างหากเว้ยไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์มันยิ่งทำให้ประเทศซบเซาส้มเสื่อมมันไม่ใช่เป็นการซอฟต์พาวเวอร์และจะให้คนทั่วโลกมาเที่ยวใครจะมาเที่ยวหรอเมื่อสังคมเสื่อมซ้ำมาเลเซียเขาก็เจอกันมาแล้วครับแล้วมาเลเซียที่เขามีบอลพวกมากเฟียที่เขาสร้างบอลก็ต้องขยายฐานเพื่อให้มีอีกแห่งหนึ่ง แต่นายกมาเลเซียไม่ยอมครับแล้วเขาจะเลิกบ่อนคาสิโนจะไปปรับปรุงเด็กของเขาทําเรื่องการศึกษาทําเรื่องคอมพิวเตอร์อะไรผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยปัญญาประดิษฐ์เขาจะทําปัญญาประดิษฐ์มาสู้กับผลทั่วโลก บอลเขาไม่เอาแต่บ้านเราการศึกษามึงไม่สนใจมึงสนใจแต่ให้เด็กมาเล่นการพนันเนี่ยวะทำไมรัฐบาลไม่พูดไม่อธิบายและไปประชุมปรึกษาหาหรือตั้งคณะกรรมการพัฒนาหรือปฏิรูปการศึกษาในประเทศไทยวะมันต้องช่วยสิคนไทยเด็กไทยวันนี้ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ผมนี่ไม่รู้สักงงภาษาอังกฤษ ไอ้ผมนี่ภาษาอังกฤษไม่ไหวภาษาไทยยังไม่แข็งแรงด้วยนะครับเนี่ยการศึกษาในประเทศไทยทำไมรัฐบาลจึงไม่ส่งเสริมปฏิรูปให้เด็กรู้ภาษาในอาเซียนอย่างน้อยๆก็เออทำดูสิว่าเป็นยังไงแต่นี่ไม่คิดครับดังนั้นพอประชาชนมาขัดขวางเรื่องบ่อนคาสินโนก็หาว่าพวกเราเนี่ยทำไมไม่ไป ชมนุ่มขับไล่บนใต้ดินกันบ้างหรือบอลเถื่อนกันบ้างไอบอลเถื่อนมันเป็นเรื่องของมึงที่มึงจะต้องไปปราบปรามเรื่องของกูกูจะไปไล่มึงไม่เอาคาสิโนไว้เพราะมึงจะทำหน้าที่พวกเราไม่ใช่ต้องไปจับบอลเถือนหน้าที่ของพวกมึงคือต้องไปไล่บี้บอลเถือนนุ่นดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับเราเดินมาถูกทางแล้วครับ ล้วเราจะต้องเดินต่อไปเรื่องบอลการพัฒน,นนั้นถ้าเขาเอาออกไปเรื่องอื่นที่มันอับทำอับลีเราต้องต่อสู้กันต่อไปไม่ใช่หยุดกันแค่นี้ครับประเทศไทยสีขาวทุกเสื้อสีในอดีตที่ผ่านมามีความขัดแยง้งแตกแยกงองหน้ากันไม่ติดผมคนหนึ่งที่อยู่กับเสื้อสีหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาแต่ผมคนหนึ่งครับ ไม่ได้ดังเกลียดเดียดฉันสีไข่ตรงข้ามเลยเขาถูกทุบถูกตีถูกทำลายผมแทบน้ำตาแทบร้องไห้ทั้งทั้งที่อยู่่ายตรงกันข้ามเพราะผมเข้าใจเสื้อสีทุกเสื้อสีในอดีตที่ผ่านมาทำด้วยความถูกต้องและถูกหลักที่ตัวต้องทำสิ่งที่พี่น้องแต่ละเสื้อสีเห็นเห็นว่าไอ้นี่มันทำไม่ถูกต้องสิ่งที่ผมเห็นผมก็เห็นว่าไอ้มันไม่เป็นประชาธิปไตยแต่วันนี้ เราเห็นด้วยกันไหมครับไม่ว่าท่านจะอยู่เสื้อสีใดมีความขัดแย้งแบบไหนอย่างไรที่ผ่านมาวันนี้เราต้องเอ,เอาประเทศไทยเป็นที่ตั้งทำสิ่งที่ถูกต้องให้มันเกิดขึ้นในประเทศนี้ประเทศไทยต้องสีขาวนี่แหละครับเราต้องสร้างความบริสุทธิ์ให้กับประเทศไทยเหมือนแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองนี่แไม่ต้องเอาตะกัวมา ไม่ต้องเอาขี้หมูขี้หมามาแปรเปืเป้อนประเทศไทยบอนการพนันคาสิโนก็เหมือนขี้หมูขี้หมาขี้อะไรทั้งหลายแล้วครับที่เขาไม่เอาเลยเอามาโปะไว้ในประเทศไทยเราไม่เอาใช่ไหมครับพี่น้องดังนั้นเดินหน้าต่อสู้กับมันควาควันกันไปชัยชนะจะเป็นของเราครับไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับประเทศนี้ยังมีพระสยามเทวาธิราช มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละครับเรามาปลาัยตรงนี้ทุกคืนทุกคืนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รู้ท่านได้เห็นท่านก็ให้พรเราทุกวี่ทุกวันว่าพวกเรามาอยู่ตรงนี้ต้องการสร้างคุณงามความดีและต่อสู้เพื่อความถูกท่องให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ผมเชื่อมั่นครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยเราในเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ตาบใดไอ้พวกจันไรทั้งหลายที่มันคิดไม่ดีกับประเทศชาติสักวันหนึ่งมันต้องหนีออกนอกประเทศเป็นแน่แท้ครับพี่น้องครับเขาอาจจะมีวาัสานาในระดับหนึ่งที่มาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่วิบากกรรมในครั้งนี้ขององคินเพราะพ่อบันดาลให้มาผมไม่รู้สิ่งที่ทักษิณชินวัตรเข้ามาในประเทศไทย อาจจะมารับลูกคนนี้ที่เขารักไปต่างประเทศพร้อมกับเขาและไม่มีวันกลับก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ทั้งนั้นดังนั้นตราบใดที่ประชาชนยังยืนหยัดและสู้ต่อไปเราไม่มีคำว่าพ่แพ้เป็นอันขาดครับอย่าคิดว่ามีอำนาจอยู่ในรมเนียบมีทหารมีตำรวจเยอะแยะมากมายคอยสก,กัดกัน้นคอยคุ้มครอง แต่หารู้ไหมว่าข้าราชการทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นลูกพี่น้องประชาชนคนไทยเหมือนกันเขารู้จักรับผิดชอบชั่วดีเขารู้ว่าอะไรผิดหรืออะไรถูกดังนั้นผมเชื่อมั่นพี่น้องตำรวจทั้งหลายว่าท่านก็จะเห็นไปกับประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศครับวันที่เราไปทำนี่เราวันที่เราไปรัฐสภา พี่น้องตำรวจเราเห็นใจครับเห็นใจที่เขามาต้องมาตากแดดตากลำหน้าดำไปกับเราแต่ไม่ให้เขามาคุ้มครองคนทำไม่ดีอยู่ในธรรมเนียบนะเขาไม่ได้มาปกป้องแต่เขาทำเพื่อหน้าที่ของเขาตบมือให้ตำรวจทั้งหลายเหล่านั้นครับตำรวจและทหารไม่ใช่จัตรูของเราเพราะตำรวจและทหารคอย รฏิบัติดูแลชาติไม่ให้เกิดความวุ่นวายไม่ให้เกิดความสูญเสียตำรวจก็อยู่ชั้นในดูแลความเรียบร้อยเขาไม่ได้มา,าป,ปกป้องนายกรัฐมนตรีแต่เขามาดูความเรียบร้อยวันหนึ่งถ้าสู้กันแตหกหักผมคิดว่าตำรวจหลายคนต้องอยู่ข้างประชาชนอย่างแน่นอนครับดังนั้นวันนี้ เราต้องขอบคุณพี่น้องตำรวจทั้งหลายที่คุยกันรู้เรื่องไม่สก,กัดขัดขวางให้เราเดินไปได้ถึงรัฐสภาในวันนั้นตบมือให้เขาเหล่านั้นหน่อยครับที่เราไปในสภาเราก็ไปบอกกับสอสอไปบอกว่าไอ้นี่มันเป็นพอร์บบธุรกิจบันเทิงครบวงจรคือบ่อนคาสิโน ทั้งสอสอขวายค้านและรัฐบาลที่เป็นลูกสมุนของกลุ่มทุนที่จะให้ทำก็คือพักเพื่อไทยเราเดินไปบอกเขาส่วนเขาจะทำแค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่เขาครับถ้าเขาจะเป็นขี้ข้าก็เป็นขี้ข้าไปตลอดชาติก็แล้วกันแต่ถ้าไม่ยอมเป็นขี้ข้าก็ออกมาอยู่ข้างประชาชนนี่อันไหนที่ไม่ดีอย่าให้เขาใช้เล่ไปทำรับใช้เขา อสสอขวายค้านวันนั้นพักพลังประชารัฐออกมายืนยันกับพี่น้องอย่างชัดเจนหรือเป็นเพราะเขาเป็นขวายค้านและเขามาค้านก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรมาเถอะอันไหนที่ไม่ดีมาค้านกับพี่น้องประชาชนนี่อย่าไปร่วมไม้ร่วมมือกับรัฐบาลทำสิ่งเลวๆสามต่าช้าให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ครับดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ก็มา พอหอมปากหอมคอก่อนจะลงจากเวทีก็ขอรดน้ำดำหัวพี่น้องใช้น้ำใจนี่แหละครับรดน้ำดำหัวพี่น้องประชาชนทั้งผู้เฒ่าผู้แก่แม่เฒ่าทั้งหลายขอพรจากท่านในการสู้รบครั้งนี้ขอให้ใชัยชนะจงเป็นของประชาชนทุกคนที่อยู่ทางบ้านเมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วส่งต่อไปทั่ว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 ,ท,ว,ท,วทั่วนะครับ ว่าเราในเวทีนี้ต้องการล้างประเทศไทยให้มันขาวสะอาดครับล้างครั้งนี้ล้างสิ่งทรงรกที่สกุลชิน,นวัตน์ทำไว้ครับตราบใดที่คาสิโนยังอยู่ในสภายังมียัติอยู่เราก็จะยืนหยัดสู้กับมันให้ถึงที่สุดครับตราบใดที่อุ้งอิงยังอยู่ ไม่แน่นะถึงมึงถอนคาสิโนมาแล้วเรื่องอื่นถ้าทำเลวสามจามท้าก็เจอกับเราอีกครับและพี่น้องเชื่อไหมประเด็นสุดท้ายก่็ลงจากเวทีรัฐบาลนี้ทำผิดกฎหมายหลายขั้นตอนอย่างน้อยทำขัดหลักยุทธศาสตร์ชาติเดี๋ยวจะมีคนไปยื่นเรื่องตามกฎหมายตามที่ต่างๆ ดังนั้นพี่น้องที่โคารพคผมไม่แน่ใจหรือจะเชื่อมั่นอย่างไรว่าสุดท้ายแล้วอุ้งอิงจะไปพร้อมกับบ่อนคาสิโนนี่แหละครับให้เชื่อมั่นนะครับพี่น้องทีเคารพวันสงกรานเห็นได้ข่าวว่าสิบสองสิบสามพี่น้องเราจะตั้งเวทีเล่นน้ำสงกรานกันที่นี่ส่วนผมนั้นถ้าว่างวันไหนก็จะมาวันนั้นแหละครับ ว่างก็จะมาเยี่ยมเยียนว่างขึ้นเวทีก็จะได้มาพูดจะทักทายซึ่งกันและกันให้กำไรให้กำลังใจซึ่งกันและกันและขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมยืนหยัดสู้ตั้งเลเวลาหลายวันมาแล้วครับตบมือตัวเองนะครับตบมือตัวเองดังๆครับเก่งที่สุดเก่งมากครับตราบใดที่ประชาชนยังรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเพราะกับประการข่าวตูมปับ๊บมากันปุ๊บทางใต้บ้านผมมากันหลายร้อยครับอีสานพักพวกผมก็มากันหลายร้อยคนดังนั้นพี่น้องเราไม่ต้องใส่ใจว่าเราไม่มีพวกเรามีทั้งพวกมีทั้งเพื่อนและนักรบอุดมการเดียวกันมากมายเพื่อชัยชนะขอประชาชนครับสวัสดีครับ When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy. Don't ever play with